สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องสบายสบาย Channel ครับ อยู่ตลาดต้นมะเกลือจังหวัดศรีสะเกษครับ ยามมื้อแลงครับ มาหาซื้อผักซื้อหญ้าเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้ ผักหยังเกาะ
ผักอหย่างนะอันหน่วยที่มันเป็นหน่วยไงเนาะ
ผักหยัง บ่รู้
เออนั่นล่ะที่มันเป็นหน่วยอ่ะล่ะ
มะระ ยอดมะระ
บ่แม่นหน่วยเหลืองๆหน่วยหยังแม่นบ่
บ่
เออนี่หน่วยเหลือง
อืม
ๆเอา หวานหยังหวานปลาโอ้หวานบานนะหวานปลา หวานลาว
หวานปลา
อ่อนเนาะ ว้าย ก็พุ่งทะลัก
เออ เลาแถมให้อยู่ดอก <laughs> เอาอะไร อุ๊ย หมา <laughs> คึกคัก ตลาดคึกคักครับช่วงนี้ เอาอะไร
อืมเจ็บ อ่อนเนี่ย
เอาไปเฮ็ดหยัง ตำป่นบ่
ไปลวก
เอาไปลวก
เป็นลวก แม่ถือเอง
ป่ะ
เอาแล้วมีอะไร
ไม่รู้ เอาอะไรอีกอะ
ห้าร้อย
อ๋อ เห็ดผึ้งข้ามครับ
ขึ้นมาดีกว่า
เห็ดขม
มามา
ดอกใหญ่แรง
ดอกใหญ่ยังวะ แล้วก็บ่เฒ่าปานใดซั่นนี่นะ
นี่
บ่
เห็ดเผิงตับอันเห็ดตับเต่าเนาะแม่
จ้า
นี่เห็ดตับเต่าใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ข้ามนั่นล่ะ
ดูดิ ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่กว่าหน้าอีก
นี่อันนี้ดอก สวยมาก
อันเดียวกัน
แบบใหญ่
อืมดอกไม้แห้ง
ปลาใดนี่
ปลามูนปลาขา
ปลามูล อ๋อ ปลามูลปลาขา
เออมันไปหาเห็ดปลาไปหาหน่อไม้ไผ่ปลา
ผักค่ะ
อ๋อ
โอ้กำลังมันกำลังเริ่มออกบ่
อืมมันอยู่รอตีนมูน
อ๋อ
อืม ดู
เอาอะไรอีก
เหรอ
ไป อ่า มีขายทุกอย่างหมดทุกอย่างครับ ตลาดในเมืองศรีสะเกษครับ ตลาดต้นมะเกลือ อาหารบ้านๆก็มีครับ ยามมื้อแลง เป็นตลาดหม้องเดียวกันที่ลูกสาวครับ มาย่างซื้อของครับ คันยามปิดวงก็สิพ้อลูกสาวครับ อยู่ตลาดในเมืองนี่แหละครับ แต่ แมงจีนูน มีฮอดแมงจีนูนใหญ่ ครับเห็ด มีแต่ดอกงามๆเนาะ เห็ดขมแหม ป๊าด กินน้ำเก๊กฮวยวะ โอเคครับ อ่า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณและสวัสดีครับ